สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไต้หวันนะครับหุ้นไต้หวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับเด่นวันนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม นะครับเน้นที่ หนึ่ง กับ สาม นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะมาลงให้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาชมกันเลย อ่าเด่นหนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งฟันธงที่หนึ่งนะครับรองสามกับสองนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดเด่นสุดนะหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสามศูนย์สามห้าสองศูนย์สองห้าเด่นรองนะครับวินนะครับหกเจ็ดแปด ศูนย์ ห้าหนึ่งทับสามรองสามนะครับก็ตามนี้นะครับเด่นสุดหนึ่งโลดวิ่งหนึ่งกับสามนะครับฟันธงที่หนึ่งนะครับขอทุกท่านโชคดี ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะเดี๋ยวจะมาลงให้อีกนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ